อัลติส 1.8 ไฮบริด รถปี 2020 เลขไมล์ 70,000 กิโลเมตร ราคา 495,000 บาทนะครับผม รถอย่างสวยเลยนะครับ ใครหารถระบบไฮบริดอยู่แนะนำนะครับ คันนี้อย่างสวยอย่างเท่ นี่ดูไฟหน้าอย่างสวย นี่นะ งามๆเลย นี่นะ ภายในเบาะหนังดำ แอร์แบ็ก 7 ลูก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์ 70,700 กิโลเมตรนะครับ เดิมๆทั้งลำนะ ใครสนใจโทรมาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 086-354-3692 นะครับผม